คณิตออนไลน์ไปกับครูเบน
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูเบนซ์คนเดิมอีกแล้วนะครับ จากคาบที่แล้วนะครับที่ครูเบนซ์สอนเรื่องจำนวนตรรกยะไปนะครับนักเรียน ครูเบนซ์บอกว่าจำนวนตรรกยะเนี่ยคือจำนวนที่สามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนเศษ a ส่วน b ได้ใช่ไหมนะครับนักเรียน โดยที่ a และ b เนี่ยเป็นจำนวนเต็มแต่ b ต้องไม่เท่ากับศูนย์เนาะ แล้วครูเบนซ์ก็แสดงให้ดูแล้วว่าเศษส่วนเนี่ยสามารถแปลงให้อยู่ในรูปอะไรได้ครับ อ่า ทศนิยม แล้วทศนิยมเนี่ย ทศนิยมเนี่ยก็แบ่งออกเป็นกี่แบบครับ อ่า แบ่งออกเป็นสองแบบเนาะ ก็คือทศนิยมซ้ำศูนย์ แล้วก็ทศนิยมซ้ำที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำศูนย์เนาะ และครั้งที่แล้วครูเบนก็ได้บอกต่อไปด้วยนะว่า ถ้าครูเบนแปลงเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้แล้ว แล้วกลับกัน ครูเบนจะแปลงทศนิยมให้เป็นรูปเศษส่วนได้ไหม อ่า จำคำถามนี้ได้ไหม ซึ่งนักเรียนก็มีคนตอบครูเบนไปแล้วนะว่า ก็สามารถแปลงกลับได้เหมือนกัน แปลงจากเศษส่วนให้เป็นทศนิยมก็ได้ แปลงจากทศนิยมให้เป็นเศษส่วนก็ได้ ซึ่งในวันนี้นะครับ เราก็จะมาแปลงทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะครับ นักเรียน อ่ะ มาดูกันเลยนะครับ นี่หน้านี้เลย หน้าหกสิบสามนะครับ เขาบอกว่าอะไรลูก สำหรับทศนิยมซ้ำอื่นๆที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำศูนย์ อาจเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ดังตัวอย่างต่อไปนี้นี่ วันนี้เราจะมาแปลงทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะครับ อ่ะ อย่างข้อนี้เลยลูก ตัวอย่างที่หนึ่งจงเขียน ศูนย์จุดหก แล้วก็มีอะไร มีจุดอยู่ข้างบนเนี่ยให้อยู่ในรูปเศษส่วน จำได้ไหมสัญลักษณ์นี้ที่ครูเบนบอกเหมือนเป็นไฝอะเนาะ ไฝตรงเลขหกหมายความว่า ศูนย์จุดหก มีไฝอยู่ตรงเลขหก หมายความว่าอะไรครับ เออ เป็นทศนิยมที่ซ้ำเลขอะไรลูก เลขหกไปเรื่อยๆเนาะ มีไฝอยู่ตรงไหนก็ซ้ำตรงนั้น ดังนั้น ครูเบนเริ่มแรกเลยเนาะ เริ่มแรกครูเบนก็ให้ n เท่ากับ ศูนย์จุดหก หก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  ซึ่งสามารถเขียนอยู่ในรูปอีกรูปได้เนาะ ก็คือ ศูนย์ n เท่ากับ ศูนย์จุดหกหกหก ครูเบนให้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ เมื่อเป็นสมการที่หนึ่งแล้ว อ่า ขั้นตอนต่อมาครูเบนซ์เอาสมการที่หนึ่งไปคูณสิบ ทำไมถึงต้องไปคูณสิบล่ะ เพราะครูเบนซ์สังเกตเห็นว่าถ้าครูเบนซ์คูณสิบแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ สมการที่หนึ่งคูณสิบ คูณก็ต้องคูณทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็คูณทั้งฝั่งขวาเนาะ จาก n เนี่ย จาก n คูณสิบก็กลายเป็น สิบ n จาก ศูนย์จุดหกหกหก คูณสิบก็กลายเป็นเท่าไหร่ อ๋อ ก็กลายเป็น หกจุดหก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  ซึ่งสมการใหม่ที่เกิดขึ้นครูเบนก็ให้เป็นสมการที่สอง สังเกตเห็นไหมนักเรียนว่า ว่า อ่ะ ครูเบนขอเปลี่ยนสีหมึก ว่าตัวเลขหลังจุดทศนิยมเนี่ย มันเป็นเลขอะไรเลย อ๋อ มันเป็นเลขชุดเดียวกัน มันซ้ำหกหกหก ดังนั้น สมการที่หนึ่งกับสมการที่สอง ครูเบนจะทำยังไงให้เลขหลังจุดทศนิยมหายไปครับ ติ๊กตอก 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 อ๋อ น่าจะมีคนคิดแล้วว่า จะทำให้ตัวเลขหลังจุดทศนิยมหายไป ซึ่งในที่นี้คือเลขหกนะ หายไปได้เนี่ย เอามาทำอะไรกันดี สมการที่หนึ่งกับสมการที่สอง อ๋อ เอามาลบกันเนาะ แต่เอาอะไรมาลบกันล่ะ ให้นักเรียนสังเกตว่า ว่าค่า ค่าของสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองเนี่ย ศูนย์จุดหกหก กับ หกจุดหกหก ค่าไหนมากกว่าครับ ค่าของสมการที่หนึ่งหรือค่าของสมการที่สอง ค่าของสมการที่สองเนาะ ดังนั้นครูเบนซ์ตั้งเอาสมการที่สองลบสมการที่หนึ่งเลย เพราะค่าออกมาจะได้ไม่ติดลบนะครับนักเรียน นี่ก็เป็นดังนี้เลย สมการที่สองลบสมการที่หนึ่ง อ่า หนูไปดู ดูไปดูเริ่มแรก สมการที่สองฝั่งซ้ายคืออะไรครับ สิบ เอ็น ครูเบนก็เขียน สิบ เอ็น สมการฝั่งซ้ายของสมการที่หนึ่งคืออะไรครับ n ครูเบนก็เขียน n มันเอามาลบกัน ครูเบนก็เขียนเครื่องหมายลบ พอทันไหมลูก ทีนี้จะเอาฝั่งซ้ายลบแค่ฝั่งซ้ายได้ไหม ไม่ได้ ครูเบนก็ต้องเอาค่าของฝั่งขวาไปลบฝั่งขวาด้วยก็คือ หกจุดหกหก ลบกับ ศูนย์จุดหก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  ได้ออกมาเป็นเลขนี้เลยลูก เออ หกจุดหกหก ลบ ศูนย์จุดหกหก ทีนี้หน้าที่นักเรียนลบเลขให้ครูเบนหน่อย มีอยู่ สิบ เอ็น ลบเป็น หนึ่ง เอ็น เหลือเท่าไหร่ครับ เหมือนลบตัวเลขเลย มีอยู่ สิบ ลบออกไปหนึ่ง อ๋อ เหลือ เก้า อย่าลืมตัวแปร เก้า เอ็น ทีนี้ หกจุดหกหก ลบ ศูนย์จุดหกหก อ่ะ ถ้าหนูไม่รู้ครูเบนตั้งให้ดู ลบกับ ศูนย์จุดหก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  อ๋อ ตัวเลขข้างหลังลบกันเนาะได้ ศูนย์ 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 หก แสดงว่าก็เลยตอบเท่าไหร่ครับ หกจุดศูนย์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  ก็คือ หก นั่นเอง ดังนั้นครูเบนจะแก้สมการทำไงให้เหลือแค่ n อ๋อ ย้ายอะไรไปครับ ย้าย เก้า จากคูณอยู่ก็ไปหารเนาะ แสดงว่า n ก็จะได้อะไรครับ n ก็เท่ากับเศษหกส่วนเก้า หมายความว่า n เริ่มแรก n ของครูเบนเนี่ยคือ ศูนย์จุดหก ใช่ไหม ทศนิยมซ้ำที่เลขหก ดังนั้นครูเบนก็เขียนได้เลยว่า ศูนย์จุดหกหกหก เนี่ย มันมีค่าเท่ากับอะไรครับ ทศนิยมใช่ไหม ทศนิยมมีค่าเท่ากับเศษหกส่วนเก้า ซึ่งเป็นอยู่อยู่ในรูปอะไรครับ เศษส่วนนั่นเอง หมายความว่าครูเบนสามารถแปลงเศษส่วน แปลงทศนิยมให้อยู่ในรูปอะไรได้แล้ว อ๋อ เศษส่วน ไม่เหมือน ไม่เหมือนครั้งที่แล้วเนาะที่ครูเบนแปลงเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยม แสดงว่าสามารถแปลงไปกลับได้ไหม จากที่เราทำมาได้นะครับ อ่ะ ไปดูต่อกันเลย ไปดูต่อกัน อ่ะ หรืออย่างข้อนี้ ตัวอย่างที่สอง จงเขียน ศูนย์จุดเจ็ดสองห้า แล้วก็มีจุดอยู่ข้างบนเนาะ ซ้ำที่เลขสองกับเลขห้าใช่ไหม ดังนั้นครูเบนเขียนใหม่เลย มันก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดสองห้าสองห้าสองห้า ซ้ำที่สองห้าเนาะ ก็คือนี่เขียนได้ดังนี้เลยครับนักเรียน ให้ n เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสองห้า เป็นทศนิยมซ้ำที่เลขสองห้าเนาะ ก็สามารถเขียนอีกรูปแบบหนึ่งได้ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดสองห้า สองห้า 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 ครูเบนก็ให้เป็นสมการที่หนึ่ง ทีนี้ครูเบนถามต่อ เลขไหนที่มันซ้ำครับนักเรียน อ๋อ เลขที่สองห้า สองห้า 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 เนาะ ครูเบนจะทำยังไงให้เลขสองห้า สองห้า สองห้า หายไปดี อ๋อ บางคนก็บอกว่า คูณด้วยสิบเลยครูเบน ได้ไหมลูก ได้เนาะ แล้วครูเบนถามต่อ คูณด้วยหนึ่งร้อยได้ไหม ถ้าคูณด้วยหนึ่งร้อย มันจะกลายเป็นอะไร เออ มันจะกลายเป็น เจ็ดสิบสองจุดห้าสองห้าสองห้าสอง ได้ไหม ก็ได้ คูณด้วย หนึ่งพัน ได้ไหม ได้ แต่ทีนี้ครูเบนขอเลือกที่จะคูณด้วย หนึ่งพัน นะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวจะได้เห็นเนาะ อ่ะ ครูเบนก็เอาสมการที่หนึ่งเนี่ย คูณด้วย หนึ่งพัน คูณฝั่งซ้ายก็ต้องคูณฝั่งขวาเนาะ ก็จะได้อะไรครับ อ๋อ หนึ่งพัน n แล้วก็ หนึ่งพัน คูณกับ ศูนย์จุดเจ็ดสองห้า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  คูณ หนึ่งพัน มีศูนย์กี่ตัวเนี่ย มีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม คูณด้วย หนึ่งพัน แสดงว่า จุดทศนิยมจะถอยหลังไปกี่ตำแหน่ง มีศูนย์กี่ตัว สามตัว ก็มาอยู่ที่เลขนี้นี่ ก็จะกลายเป็น เนี่ย จาก ศูนย์จุดเจ็ดสองห้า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  ถอยหลังไปอีกสามตำแหน่งก็เป็น เจ็ด สอง ห้า มาอยู่จุด จุดก็เลื่อนมาตรงนี้แทนเนาะ ก็กลายเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบห้า จุดสองห้าสองห้าสองห้า เนาะ ทีนี้ ครูเบนก็เอามาคูณอะไรต่อ คูณด้วยสิบต่อเนาะ หนึ่งมาคูณด้วยสิบต่อ ซึ่งสมการนี้ครูเบนให้เป็นสมการที่สองนะ อ่ะ ต่อมาครูเบนเอาคูณด้วยสิบอีก เพราะอะไร ถ้าครูเบนคูณด้วยสิบ ไอ้เลขหลังจุดทศนิยมมันก็ยังเป็น สองห้าสองห้าสองห้า อยู่เนาะ ครูเบนก็คูณไปจากสมการที่หนึ่งคือสมการนี้นะ คูณสิบเข้าไปฝั่งซ้ายก็ต้องคูณฝั่งขวาก็จะได้ สิบ n แล้วก็คูณด้วยอะไร สิบ คูณ ศูนย์จุดเจ็ดสองห้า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  เนาะ อ่ะ อันนี้ครูเบนถามเลยว่า มี ศูนย์กี่ตัว ศูนย์ตัวเดียวดังนั้นทศนิยมถอยมาอีกหนึ่งตำแหน่งก็เป็น จาก ศูนย์จุดเจ็ดสองห้าสองห้าสองห้า ก็กลายเป็น เจ็ดจุดสองห้าสองห้าสองห้า เนาะ ครูเบนก็ให้เป็นสมการที่สามนะครับ ทีนี้ครูเบน จะกำจัดเลขหลังจุดทศนิยมแล้ว เพราะครูเบนไม่ต้องการให้มันเป็นทศนิยมนี่ ครูเบนจะแปลงทศนิยมให้เป็นอะไร ให้เป็นเศษส่วน ครูเบนก็ต้องกำจัดเลขหลังจุดทศนิยมเนาะ กำจัดยังไงล่ะ อ่ะมาดูกัน สองห้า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  สองห้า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  กำจัดยังไงดีลูก ให้เลขสองหลังจุดทศนิยม สองห้าสองห้าสองห้า หายไป เออ เอามาลบกัน ประเด็นก็คือหนูดูว่าค่า ค่าของฝั่งไหนมากกว่า ค่าของ อ่ะ ครูพูด ครูเบนพูดผิดนะ ค่าฝั่ง ขวาของสมการไหนมากกว่า สมการที่สอง เพราะมัน เจ็ดร้อยยี่สิบห้าจุดสองห้าสองห้า แต่ว่าฝั่งขวาของสมการที่สามมันแค่ เจ็ดจุดสองห้าสองห้า ดังนั้นครูเบนเลยเอาสมการที่ สอง ลบสมการที่สามเนาะ หนูก็ไปดูสมการที่สองของฝั่งอะไร ฝั่งซ้าย หนึ่งพัน n ครูเบนก็เขียน หนึ่งพัน n ลบ เพราะมันเป็น สองลบสาม ใช่ไหม ลบสมการฝั่งซ้ายของ สมการที่สาม ก็คือ สิบ n แต่อย่าลืมฝั่งซ้ายลบฝั่งซ้ายแล้วฝั่งขวาก็ลบฝั่งขวาก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบห้าจุดสองห้าสองห้าสองห้า ลบกับอะไร สมการฝั่ง อ่า สมการฝั่งขวาของสมการที่สามก็คือ เจ็ดจุดสองห้าสองห้า อ่ะ ลบให้ครูเบนหน่อยลูก หนึ่งพัน n ลบอะไร ลบสิบ n ก็จะได้เก้าร้อยเก้าสิบ n ทีนี้อ่ะครูเบนตั้งให้ดู เจ็ดร้อยยี่สิบห้าจุดสองห้าสองห้า ซ้ำสองห้าเนาะ ลบกับ เจ็ดจุดสองห้าสองห้าสองห้า หลักการลบทศนิยม ตำแหน่งจุดทศนิยมทำไมต้องทำไมกัน ต้องตรงกัน ครูเบนก็ใส่จุดเลย ลบกับ เจ็ดจุดสองห้าสองห้าสองห้า เนาะ อ่านลบเลขออกมาก็จะได้ ศูนย์ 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 ข้างหลังก็ได้ศูนย์นะ อันนี้ลบออกมาได้เท่าไหร่ลูก เจ็ดร้อยยี่สิบห้าลบเจ็ดก็ได้ เจ็ดร้อยสิบแปด นี่ค่าออกมาก็ได้ เจ็ดร้อยสิบแปด จะทำไงให้เหลือแค่ n มี เก้าร้อยเก้าสิบ อยู่ด้านหน้า คูณอยู่ก็ย้ายไปหารก็จะกลายเป็นเศษ เจ็ดร้อยสิบแปด ส่วน เก้าร้อยเก้าสิบ แสดงว่า n เริ่มต้นเนี่ยคือทศนิยมซ้ำคืออะไร ศูนย์จุดเจ็ดสองห้าสองห้าสองห้า ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดสองห้าสองห้าสองห้า มีค่าเท่ากับเศษส่วนอะไรครับ เจ็ดร้อยสิบแปด ส่วน เก้าร้อยเก้าสิบ นั่นเอง ก็คือเป็นการแปลงอะไร ทศนิยม ให้เป็นเศษส่วน ดังนั้นหนูพอจะสรุปได้อย่างว่า จากเริ่มแรกที่เราบอกว่าจำนวนอตรรกยะเนี่ยคือจำนวนที่สามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนเศษ a ส่วน b ได้ ดังนั้นหนูต้องเพิ่มอะไรไปด้วย จากเศษส่วนต้องเป็นอะไรได้ด้วย อ๋อ ต้องเป็นทศนิยมได้ด้วยเนาะ เพราะเศษส่วนสามารถแปลงให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ และทศนิยมก็สามารถแปลงให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ ดังนั้นสรุปได้ดังนี้เลยนักเรียน จากที่กล่าวมาข้างต้นนักเรียนจะเห็นว่าเราสามารถเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำได้ และเขียนทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปอะไรได้ลูก เศษส่วนได้ ดังนั้นจึงกล่าวว่าจำนวนอตรรกยะ จำนวนตรรกยะคือจำนวนที่เขียนแทนได้ด้วยทศนิยมซ้ำ นั่นคือนี่เป็นความหมายอีกความหมายหนึ่งเนาะ ไม่เหมือนอันแรกแล้ว อันแรกจะมีแค่เศษส่วน แต่อันล่าสุดเราจะบอกว่าจำนวนตรรกยะคือจำนวนที่ ที่อะไรครับ ที่เขียนแทนได้ด้วยทศนิยมซ้ำหรือเศษส่วนเศษ a ส่วน b เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มและ b ไม่เท่ากับศูนย์ ซึ่งมันทำไม ซึ่งมันสามารถเขียนเป็นโครงสร้างได้ดังนี้เลยนักเรียนนี่สำคัญมาก เราสามารถเขียนแผนผังแสดงจำนวนชนิดต่างๆได้ดังนี้นะครับ ก็คือจำนวนที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ที่เรารู้จักนะ ก็คือจำนวนตรรกยะ โดยจำนวนตรรกยะเนี่ยประกอบไปด้วยจำนวนเต็ม และจำนวนเต็มเนี่ยก็ประกอบไปด้วยจำนวนเต็มบวกศูนย์แล้วก็จำนวนเต็มลบ อีกจำนวนหนึ่งของจำนวนตรรกยะก็คืออะไรลูก เศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม อันนี้ครูเบ้นขอเพิ่มนะ ซึ่งเศษส่วนเนี่ยมันคืออะไรได้ด้วย อ่า ทศนิยมนะครับ เป็นไงไม่ยากเลยเนาะนักเรียน ลองไปทำความเข้าใจกันดูนะครับ เก่งมากครับทุกคน